ปนัดดาศรีกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อออย มาจากสระบุรีค่ะ จมูกปลายบางใกล้ทะลุ ถ่ายรูปมุมไหนก็ไม่สวยค่ะ ก็เลยอยากมาแก้ค่ะ โดยส่วนตัวดูไลฟ์สดเป็นประจำค่ะ แล้วแต่ละเคสพุ่งสวยมากเลยค่ะ ตัดสินใจ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ อยากได้สายฝอมากจมูกพุ่งๆค่ะ จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วฝากติดตามผลด้วยนะคะ วันนี้มาตัดไหมจมูก สิบสี่ วันค่ะ ส่วนตัวรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ มีแต่คนบอกว่าหน้าเปลี่ยนค่ะ สวยสวยขึ้นค่ะ ตั้งแต่วันที่มาทำจนถึงวันนี้ยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆเลยค่ะ ทรงจมูกสวยมากเลยค่ะ ถ้ามีร้อยให้ร้อยเลยค่ะ เพราะคุณหมอทำทรงถูกใจมากค่ะขอเชิญชวนเพื่อนๆที่อยากทำจมูก
Okay.
open ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์เลยค่ะ บ๊ายบาย